เด็กที่ถือกำเนิดมาพร้อมภาวะออทิสติก มักสะท้อนการเดินทางทางจิตวิญญาณขั้นสูง เป็นวิญญาณที่เลือกพาหนะเฉพาะของการแสดงออก ไม่ใช่โทษทันหรือเรื่องบังเอิญไร้ความหมาย แต่เป็นผู้สื่อสารที่ตั้งใจมาอย่างลึกซึ้ง เพื่อถ่ายทอดปัญญาทางจิตวิญญาณอันล้ำค่า ความเข้าใจแบบจิตวิญญาณเกี่ยวกับออทิสติก ก้าวข้ามคำจำกัดความและเกณฑ์วินิจฉัยทางการแพทย์ วิญญาณเหล่านี้มาพร้อมปัญญาเดิมแท้ครบถ้วน แต่สื่อสารผ่านช่องทางแตกต่างจากที่สังคมปกติ ซึ่งสังคมมองว่าเป็นมาตรฐานปกติเท่านั้น เป้าหมายของพวกเขาลึกซึ้งกว่าสิ่งที่ตาเห็น ตามคำสอนทางจิตวิญญาณเด็กเหล่านี้ ไม่ได้มาอยู่กับครอบครัวโดยบังเอิญเลย พวกเขาถูกวางไว้ในที่ที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้พลังงานและสติรู้อันเป็นเอกลักษณ์ เร่งการเติบโตทางจิตวิญญาณสูงสุดแก่คนรอบตัว พวกเขามาในฐานะครูในรูปแบบคาดไม่ถึง หลายครั้งไม่ค่อยพูดหรือไม่สื่อสารตามแบบ บางคราวดูห่างเหินจากปฏิสัมพันธ์ทางสังคมทั่วไป แต่กลับเชื่อมต่อโลกจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งยิ่ง ที่คนส่วนมากหลงลืมวิธีเข้าถึงไปแล้ว จุดมุ่งหมายสูงส่งของพวกเขาจะชัดเจน เมื่อเรามองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดแก่ผู้คนรอบตัว พ่อแม่และพี่น้องของเด็กออทิสติกมากมาย มักเล่าถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอันน่าพิศวง ความรักไร้เงื่อนไขที่ลึกซึ้งและกว้างขวางขึ้น ความอดทนที่ข้ามพ้นขีดจำกัดของมนุษยชาติ และความกรุณาที่แผ่ไกลเกินสถานการณ์เฉพาะหน้า เด็กเหล่านี้มาท้าทายกรอบคิดเดิมของเรา พวกเขาทำให้เราทบทวนคุณค่าประสบการณ์มนุษย์ใหม่ ในโลกที่หมกมุ่นความสำเร็จและประสิทธิภาพ และยึดติดกับเกณฑ์ความสำเร็จทางสังคมเคร่งครัด พวกเขาแสดงให้เห็นอย่างเงียบงันว่าการเป็นอยู่สำคัญอย่างหาประมาณไม่ได้เหนือการลงมือทำ เพียงการปรากฏของเขาก็ชวนเราทบทวนคุณค่า ให้เรามองเห็นประกายศักดิ์สิทธิ์ในทุกผู้คน ไม่ว่าความสามารถทางปัญญาหรือการเข้าสังคมใดๆ เอ็ดการ์เคซี่กล่าวถึงวิญญาณเช่นนี้ว่า อาสาสมัครผู้เจริญแล้วที่เลือกความท้าทาย เพื่อยกระดับจิตสำนึกรวมของมนุษยชาติ จากมุมนี้ออทิสติกจึงไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นระเบียบของจิตสำนึกแบบอื่นที่ลึกซึ้ง ที่ให้ความสำคัญการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณตรงๆ เหนือกว่าการปรับตัวให้สอดคล้องตามสังคม พวกเขายังรักษาสายใยใกล้ชิดกับต้นทานศักดิ์สิทธิ์ ยอมสละความคล่องตัวในการสื่อสารทางโลกี เพื่อรักษาความตื่นรู้อันประณีตของจิตวิญญาณไว้ พันธกิจสูงส่งของเด็กเหล่านี้มีหลายมิติ หนึ่งพวกเขาเป็นสะพานระหว่างโลกวัตถุกับจิตวิญญาณ เชื่อมถึงความถี่ของจิตสำนึกที่คนส่วนใหญ่ ได้หลงลืมไปนานแล้วไม่รู้ตัว ความดูเหมือนห่างเหินจากความจริงตามขนบ มักปกปิดความไวรู้พลังละเอียดน่าอัศจรรย์ พวกเขาสัมผัสแบบแผนสากลและสัจธรรม ซึ่งสายตาทั่วไปมองไม่เห็นและวัดไม่ได้ สอง พวกเขาเป็นดั่งกระจกสะท้อนขีดจำกัดเรา เมื่อเผชิญเด็กที่ไม่ตอบสนองตามมารยาทสังคม เราถูกท้าทายให้ตรวจใจและความยึดติดของตน ที่ติดกับรูปแบบการสื่อสารและการเชื่อมโยงเดิมๆ ท่ามกลางการอยู่ร่วมกับพวกเขาความไม่เติบโตเราเผยตัว ทั้งความใจร้อนคำจำกัดความแคบเรื่องความฉลาด และความรักที่มีเงื่อนไขซ่อนอยู่ลึกๆ สาม พวกเขาเร่งวิวัฒน์จิตวิญญาณส่วนรวม การเกิดมามากขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นคำตอบต่อความจำเป็นเร่งด่วนของโลก พวกเขามาในห้วงวิกฤตทางจิตวิญญาณของมนุษย์ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสิ่งที่เราหลงลืม ท่ามกลางการวิ่งไล่ความก้าวหน้าวัตถุรวดเร็ว มิติทางจิตวิญญาณของออทิสติกเห็นชัด ผ่านความไวต่อสิ่งกระตุ้นของเด็กเหล่านี้ หลายคนตอบสนองผิดแผกต่อเสียงและผิวสัมผัส หรือกลับสงบลึกในสภาพแวดล้อมที่กลมกลืน กับความถี่สั่นสะเทือนระดับสูงประณีต ปฏิกิริยาเช่นนี้บอกใบ้การรับรู้อันละเอียด ที่สัมผัสคุณภาพพลังงานเกินกว่าคนส่วนใหญ่ พ่อแม่ที่มองลูกผ่านมุมจิตวิญญาณอย่างจริงจัง มักรายงานการเปลี่ยนแปลงลึกภายในตนเอง แทนที่จะเห็นว่าเป็นภาระหรือโศกนาฏกรรม พวกเขามองเป็นโอกาสศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัว คำเชิญให้ก้าวพ้นกรอบรับรู้ที่คับแคบ และเรียนรู้สื่อสารกับวิญญาณที่ทำงาน ในความถี่การรับรู้ต่างระดับจากสามัญ มุมนี้ไม่ได้ทำให้ความยากหายไปเลย แต่มอบความหมายและจุดประสงค์แก่ความท้าทาย ความยากประจำวันกลายเป็นสนามภาวนา เป็นช่วงเวลาฝึกข้ามพ้นอัตตาและควบคุมตน ยอมวางการควบคุมและตั้งมั่นในปัจจุบัน ด้วยการอยู่เป็นเพื่อนสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ พันธกิจของเด็กเหล่านี้ยังส่งต่อข้ามรุ่น แรงกระเพื่อมแผ่จากคนในบ้านสู่ญาติพี่น้อง ชุมชนและท้ายที่สุดคือจิตสำนึกส่วนรวม ทุกช่วงเวลาของการยอมรับและปรับตัว เพื่อรองรับวิถีการเป็นอยู่ที่แตกต่างนั้น คือการขยับเล็กๆแต่สำคัญยิ่งของโลก ไปสู่ความตื่นรู้ที่ลึกและเมตตายิ่งขึ้น เมื่อเราโอบรับเป้าหมายสูงส่งของวิญญาณเหล่านี้ เราตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อซ่อม หรือทำให้เป็นปกติอย่างใครๆคาดหวัง แต่เพื่อซ่อมมุมมองความปกติของเราเสียใหม่ ว่าอะไรคือความครบถ้วนปัญญาและความก้าวหน้า พวกเขาสอนเราด้วยการเป็นอยู่ของพวกเขาเอง ว่าความศักดิ์สิทธิ์แสดงตนผ่านรูปแบบนับไม่ถ้วน และคำจำกัดความมนุษย์นั้นคับแคบเกินไปนัก ในกรอบจิตวิญญาณครอบครัวมิใช่แค่สายเลือด แต่คือใยพลังงานและความสัมพันธ์กรรมเก่า ที่สืบทอดข้ามภพข้ามชาติยาวนาน การปรากฏของเด็กออทิสติกในครอบครัวหนึ่ง มักเป็นตัวเร่งทำลายวงจรกรรมฝังแน่น ที่กดทับเชื้อสายมาหลายชั่วอายุคน วิญญาณพิเศษเหล่านี้เลือกเกิดในตระกูล ที่วงจรความไม่รู้ต้องถูกสั่นสะเทือนจริงๆ พวกเขามาด้วยพันธกิจหยุดยั้งแบบแผนเดิม ทั้งอัตตานิยมความรุนแรงความเหินห่างยาวนาน หรือภาวะชะงักงันทางจิตวิญญาณเรื้อรัง การมาของพวกเขาทำให้รูปแบบเดิมดำเนินต่อ โดยไม่ถูกท้าทายเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว ครอบครัวต้องปรับสมดุลใหม่อย่างลึกซึ้ง ลองนึกถึงครอบครัวที่คุ้นกับความสัมพันธ์ผิวเผิน ผู้คนสวมหน้ากากและตอบสนองตามเงื่อนไขเดิม เด็กออทิสติกที่ไม่อาจหรือไม่ยอมรับ การสื่อสารไม่แท้จริงเหล่านั้น จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงของเขา บางครั้งผ่านความเงียบบางครั้งผ่านพฤติกรรม ที่ไม่เดินตามกรอบทำให้แบบแผนครอบครัวพังทลาย และเผยความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณภายในบ้าน เช่นเดียวกันในครอบครัวที่ยึดวัตถุนิยมจัด ยกย่องความสำเร็จภายนอกเป็นสรณะ เด็กออทิสติกจะพาคุณค่าชุดใหม่เข้ามา ให้ความสำคัญการอยู่เป็นการยอมรับการรัก เหนือกว่าการได้มาและการทำสำเร็จตามเกณฑ์ ความสำคัญทางจิตวิญญาณที่ถูกละเลยหลายชั่วคน จะถูกหยิบขึ้นมาอยู่แถวหน้าของสำนึกร่วม จุดแตกหักของกรรมมักมาในคราบวิกฤต เมื่อวิธีรับมือเดิมใช้กับลูกไม่ได้ผล ครอบครัวจึงเข้าสู่เหตุฉุกเฉินทางจิตวิญญาณ ซึ่งคือห้วงชี้ชะตาที่การเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ วงจรเก่าสามารถถูกวางลงเปิดสู่แนวทางใหม่ ที่พัฒนาและสอดคล้องมากขึ้นกับความจริง หลายคำสอนกล่าวว่ากรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือโอกาสที่เที่ยงตรงพอดีแก่การเติบโต ดังนั้นความท้าทายในการเลี้ยงดูเด็กออทิสติก จึงเป็นบทเรียนจัดวางอย่างแม่นยำมาก ทุกครั้งที่งอแงทุกกำแพงในการสื่อสาร พฤติกรรมที่คาดไม่ถึงทุกแบบล้วนเชิญชวน ให้เราก้าวพ้นปฏิกิริยาแบบอัตตาขับเคลื่อน เข้าถึงบ่อเกิดแห่งความอดทนและความสร้างสรรค์ พร้อมความยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆ การปล่อยวงจรกรรมมักปรากฏเป็นรูปธรรม เช่นประวัติการควบคุมกันในครอบครัว พบคู่ตรงข้ามคือเด็กที่ควบคุมด้วยวิธีเดิมไม่ได้ แบบแผนกดอารมณ์มายาวนานในเชื้อสาย พบทางแก้ด้วยการแสดงอารมณ์ไร้กรอบสังคม แนวโน้มตัดสินกันด้วยปัญญาเชิงตรรกะ หลอมละลายเมื่อเจอความฉลาดคนนอกกรอบ และสำคัญที่สุดพวกเขาท้าทายรูปแบบ ความรักมีเงื่อนไขที่แพร่หลายทั่วความสัมพันธ์ เมื่อเด็กต้องการความรักที่โอบรับทั้งหมด โดยไม่ตอบแทนตามรูปแบบสังคมคุ้นชิน พ่อแม่และพี่น้องถูกชวนให้ฝึกความรักบริสุทธิ์ ที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนจริงๆ การเปลี่ยนผ่านนี้ไม่เคยง่ายดายเลย ครอบครัวมักผ่านช่วงต่อต้านโศกเศร้าดิ้นรน ก่อนจะมาถึงการยอมจำนนทางจิตวิญญาณ กระบวนการเหล่านี้คือการรื้อถอนแบบแผนกรรม การคลี่คลายเกราะอัตตาและการวางความยึดติด สละมายาคติว่าควบคุมทุกอย่างได้เสมอ ผ่านพฤติกรรมแปรธาตุภายในนี้ครอบครัว จึงถูกจัดระเบียบใหม่อย่างลึกซึ้งมาก ในอีกฟากหนึ่งจะเกิดครอบครัวรูปแบบใหม่ ที่ทำงานด้วยความถี่ทางจิตที่สูงกว่าเดิม ที่เคยแยกขาดกลับมีการอยู่เป็นอย่างแท้จริง ที่เคยตัดสินกลับผลิดอกเป็นการยอมรับ ที่เคยยึดกฎตายตัวกลับยืดหยุ่นตอบสนอง นี่กรรมหลายชั่วคนเริ่มถูกชดเชยอย่างอ่อนโยน เด็กออทิสติกจึงเป็นทั้งตัวเร่งและผู้นำทาง พวกเขาซื่อสัตย์ต่อความเป็นจริงภายในตนเสมอ ไม่ยอมแลกความสุจริตทางจิตวิญญาณ เพื่อเข้ากับระบบครอบครัวที่บิดเบี้ยวอีกต่อไป ความแน่วแน่ที่ถูกตีความว่าดื้อดึง แท้จริงคือคำสัตย์ต่อพันธกิจการเปลี่ยนแปลง การปล่อยวงจรกำยังแผ่ไปสู่การเยียวยาบรรพชน พ่อแม่จำนวนมากได้รับนิมิตและความเข้าใจใหม่ ต่อบาดแผลข้ามรุ่นขณะเลี้ยงลูกออทิสติก เห็นต้นตอพฤติกรรมที่สืบจากปู่ย่าตายาย การปรากฏของเด็กทำให้เงาครอบครัวปรากฏชัด สิ่งที่ถูกซ่อนเร้นนานหลายชั่วคนถูกนำสู่สติ การสั่นสะเทือนนี้เกิดในระดับพลังงานด้วย หลายครอบครัวบอกว่าบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป ความหนักอึ้งทางอารมณ์ถูกกวาดล้างอย่างช้าๆ ความถี่สั่นสะเทือนของครอบครัวสูงขึ้นโดยธรรมชาติ จึงเกิดพื้นที่สำหรับการสัมพันธ์รูปแบบใหม่ งานจิตวิญญาณลึกซึ้งเช่นนี้ถือว่าก้าวหน้าอย่างยิ่ง ต้องอาศัยการอยู่กับปัจจุบันเต็มร้อยและการยอมรับ พร้อมความกล้าปล่อยความคิดและนิสัยฝังลึก ผู้ที่เดินเส้นทางนี้ไม่ว่าพ่อแม่หรือญาติพี่น้องกำลังเยียวยาเกินกว่าปัจเจกสู่จิตส่วนรวมจริงๆ เมื่อยอมรับบทบาท ผู้ทำลายวงจกรรมของเด็ก ครอบครัวจะมองพฤติกรรมที่ท้าทายไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นการแทรกแซงทางจิตวิญญาณอย่างตั้งใจ ที่ออกแบบเพื่อคลิ้งจรไม่รู้ตัวเฉพาะจุด ดังนั้นความยากรายวันจึงกลายเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปลดปล่อยพันธะที่กีดกันการเติบโตมาหลายรุ่น มุมมองทางจิตวิญญาณยังชวนเราพิจารณาความเป็นไปได้ ว่าหลายคนบนสเปกตรัมออทิสติกไวทางจิตยิ่งนัก รับรู้มิติพลังงานและความจริงเหนือปกติ ที่จิตแบบนิวโรไทปิคอนมักไม่รู้สึกถึง ความไวนี้ไม่ใช่ความพร่องแต่เป็นพรอันยิ่งใหญ่ แม้ทำให้การอยู่โลกวัตถุดูลำบากก็ตามที เมื่อมองผ่านเลนส์นี้คุณลักษณะหลายอย่าง ที่สัมพันธ์กับออทิสติกจึงมีนัยลึกกว่าเดิม เช่นประสบการณ์ประสาทสัมผัสที่ท่วมท้นง่าย การรังเกียจเสียงผิวสัมผัสหรือแสงบางชนิด อาจสะท้อนการกรองพลังงานเบื้องหลังสิ่งเร้าไม่ได้ สิ่งที่ดูเป็นความไวเกินในโลกวัตถุ แท้จริงอาจเป็นการรับรู้ที่รวมมิติพลังงาน และมิติวิญญาณของวัตถุและสถานที่ทั่วไป หลายวัฒนธรรมพื้นถิ่นเคยรู้มาช้านาน ว่าจิตสำนึกมีสเปกตรัมหลายระดับมาก บางคนไวต่อพลังงานละเอียด และโลกไร้รูป ถูกคัดสรรฝึกเป็นหมอผีหรือสื่อกลางจิตวิญญาณ สายตาที่ต่างออกไปถูกมองว่าเป็นของขวัญมิใช่ข้อบกพร่องอย่างที่ยุคสมัยมักตัดสิน ความไวของหลายคนยังปรากฏชัดกับธรรมชาติ พวกเขาผูกพันสัตว์พืชหรือผืนป่าอย่างลึก เกินกว่าที่ภาษาและทฤษฎีทั่วไปอธิบายได้ อาจเพราะสัมผัสจิตที่แผ่ทั่วสรรพชีวิตได้จริง และสื่อสารผ่านระดับพลังงานไร้วาจา ที่มนุษย์จำนวนมากหลงลืมวิธีเข้าถึงไปแล้ว ความสนใจจดจ่อในเรื่องหรือวัตถุบางอย่าง ที่ถูกเรียกว่าสนใจเฉพาะเรื่องก็เช่นกัน อาจเป็นความสอดคล้องเชิงจิตวิญญาณลึกซึ้ง ที่เห็นแบบแผนหรือคุณสมบัติพลังงานภายในนั้น สิ่งที่คนนอกมองว่าเป็นความหมกมุ่น แท้จริงอาจเป็นการรับรู้ความถี่ที่สอดคล้อง กับระบบรับรู้ที่ละเอียดของพวกเขาเอง อีกสัญญาณสำคัญคือความสัมพันธ์กับความเงียบ และความสันโดษที่หลายคนชื่นชอบอย่างยิ่ง สภาพแวดล้อมเรียบง่ายเงียบสงบช่วยให้เบิกบาน ราวกับมีสัญชาตญาณนักภาวนาโดยกำเนิด รู้ว่าการรับรู้ทางจิตงอกงามในความเงียบ สิ่งที่ดูเหมือนถอนตัวจากสังคมภายนอก อาจเป็นการหันสู่อาณาจักรภายในที่ลึกกว่า ซึ่งให้ประสบการณ์อิ่มเอมยิ่งกว่าการสนทนา ความต่างด้านการสื่อสารก็สะท้อนประเด็นนี้ คนที่ไม่พูดหรือใช้ภาษาแบบไม่เป็นเส้นตรง อาจอยู่ในสถานะจิตสำนึกที่คำพูดเรียงลำดับ รู้สึกคับแคบและไม่เพียงพอต่อความจริงภายใน ความเงียบของพวกเขาอาจไม่ใช่ไม่มีสาร แต่คือความมีอยู่ที่ใหญ่เกินถ้อยคำจะบรรจุ คำสอนมากมายบอกว่ายิ่งจิตสูงยิ่งเรียบง่าย ตรงไปตรงมาและไม่ประดิษฐ์เสแสร้ง สไตล์สื่อสารตรงไปตรงมาของคนจำนวนมาก ความยากในการโกหกเล่นเกมหรือซ่อนวาระ อาจสะท้อนวิญญาณที่ปฏิเสธชั้นเชิงไม่แท้จริง ซึ่งมักปกคลุมปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ในสังคม ความไวเช่นนี้ จึงเป็นความท้าทายในโลกยุคนี้ สิ่งแวดล้อมที่ออกแบบเพื่อการประมวลผลแบบทั่วไป เต็มไปด้วยสิ่งเร้าเสียงดังจังหวะรวดเร็ว และเน้นการสื่อสารด้วยคำพูดตลอดเวลา ย่อมทำให้ผู้ที่รับรู้อีกชั้นหนึ่งทุกข์ใจง่าย สิ่งที่ดูเหมือนทำงานผิดปกติ อาจเป็นการตอบสนองเหมาะสมต่อสิ่งที่มากเกินรับ ครอบครัวที่ตระหนักมิตินี้มักค้นพบว่า ลูกตอบสนองดีกับศาสตร์ดูแลพลังงาน ดนตรีศักดิ์สิทธิ์หรือสภาพแวดล้อมที่กลมกลืน เด็กที่ลำบากในบริบททั่วไปกลับเบ่งบาน ท่ามกลางธรรมชาติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้คนที่มีศูนย์กลางจิตตั้งมั่นสงบ สิ่งเหล่านี้ชี้ว่าระบบภายในของพวกเขา จำแนกและสั่นกับความถี่สูงได้จริง แม้ถ้อยคำจะอธิบายไม่ถนัดก็ตาม ความไวสูงยิ่งนี้ยังปรากฏเป็นสุขอนามัยพลังงาน ปฏิกิริยาแรงต่อสถานที่ผู้คนหรือสถานการณ์ ที่มีพลังงานปะทะและไม่สอดคล้องกัน สิ่งที่ดูเป็นปัญหาพฤติกรรมสำหรับบางคน อาจเป็นการปกป้องตนจากมลภาวะพลังงาน เช่นอารมณ์ไม่รู้ตัวความตั้งใจขัดแย้ง หรือความหลุดจากจิตวิญญาณที่ล่องลอยทั่วไป ผู้ดูแลที่เข้าใจมุมนี้มักพบการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เมื่อจัดสภาพแวดล้อมให้พลังงานสอดคล้องมากขึ้น เมื่อฝึกตั้งมั่นใจกลางตนก่อนปฏิสัมพันธ์ และยอมรับความถูกต้องของการรับรู้ของลูก ปฏิสัมพันธ์ประจำวันจะแปรเป็นมิตรอย่างยิ่ง เมื่อให้เกียรติความไวรู้ ไม่มองด้วยความเวทนา ความเป็นไปได้ใหม่ๆของการเชื่อมต่อจะเปิดกว้าง มุมนี้ไม่ได้ปฏิเสธความแตกต่างทางประสาทวิทยา แต่มองว่าความแตกต่างอาจทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ ช่วยรักษาการเข้าถึงมิติที่ระบบทั่วไปกรองทิ้งไป รูปแบบการพัฒนาสมองในออทิสติกอาจไม่ใช่ผิดพลาด แต่เป็นการปรับตัว เพื่อปกป้องการรับรู้วิญญาณ แม้ต้องสละความคล่องตัวตามกรอบโลกี้บางประการ ของขวัญนนี้มีค่าสูงต่อวิวัฒน์ส่วนรวมของเรา ในความอยู่ร่วมกับพวกเขาเราถูกเตือนให้ระลึก ถึงมิตินอกเหนือวัตถุและการรู้แบบตันกะ ถึงวิธีเชื่อมโยงที่ลึกไปกว่าภาษาพูด พวกเขาคือร่างทรงแห่งเป้าหมายทางปฏิบัติธรรม คือการเห็นตรงโดยไม่ผ่านกรอบคิดซ้อนทับ คือการอยู่กับปัจจุบันไร้เงื่อนไขและหน้ากาก นักบวชและโยคีในประวัติศาสตร์เคยบรรยาย ภาวะที่จิตรับรู้อย่างเอกภาพไร้ขอบเขต และสื่อสารกับความศักดิ์สิทธิ์โดยตรง หลายคนบนสเปกตรัมดูเข้าถึงแง่มุมนั้นโดยธรรมชาติ แม้ยังขาดกรอบแนวคิดสำหรับแปลประสบการณ์ ให้คนทั่วไปเข้าใจตามแนวทางศาสนาก็ตาม การยอมรับความไววิญญาณขั้นสูงนี้ ชวนให้เราเปลี่ยนวิธีเข้าหาออทิสติกอย่างสิ้นเชิง จากโมเดลขาดพร่องที่มุ่งทำให้เหมือนปกติ สู่โมเดลขยายรับที่มุ่งแปลภาษาแห่งการรับรู้ แทนจะขอให้พวกเขาทิ้งความไวทางวิญญาณ เพื่อเข้ากรอบโลกเราควรพัฒนาการรับรู้ของเราเอง เพื่อเข้าใจมิติที่พวกเขาเข้าถึงตามธรรมชาติ แน่นอนมุมนี้ไม่ได้ลบล้างความท้าทายจริง ที่บุคคลออทิสติกและครอบครัวเผชิญอยู่ แต่เติมความหมายและช่องทางใหม่ของการเชื่อมต่อ ด้วยการให้เกียรติแก่นความไววิญญาณของประสบการณ์ เราจะเปิดโอกาสบูรณาการที่เคารพของขวัญของพวกเขา ความหมายทางจิตวิญญาณของเด็กออทิสติก ยังครอบคลุมสองมิติสำคัญยิ่งต่อไปนี้ คือวิวัฒน์ของพ่อแม่ผู้ดูแล และการเปลี่ยนสังคมส่วนรวม สองมิตินี้เชื่อมโยงกันและกันอย่างลึกซึ้ง เผยให้เห็นวิธีที่วิญญาณพิเศษเหล่านี้ ปลุกการเยียวยาและตื่นรู้ที่กระเพื่อมออกไป สำหรับพ่อแม่และผู้ดูแลหลักการรับลูกเช่นนี้ คือการเริ่มต้นเส้นทางจิตวิญญาณเข้มข้นยิ่งนัก มักเริ่มด้วยการต่อต้านตามธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อเผชิญสิ่งที่ท้าทายความคาดหวังและขีดจำกัด หลายคนผ่านช่วงโศกเศร้าสับสนหรือโกรธ ขณะปรับภาพฝันกับความจริงตรงหน้า ช่วงแรกนี้คือการรื้อสร้างอัตตาอย่างจำเป็น และเป็นพิธีเริ่มต้นทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง เมื่อก้าวพ้นการต่อต้านพ่อแม่เข้าภาวะยอมจำนน ซึ่งน้อยเหตุการณ์นักจะท้าทายได้เทียมเท่า ยอมวางไม่เพียงความคาดหวังต่อลูกเท่านั้น แต่รวมถึงความเชื่อลึกเรื่องการเลี้ยงลูกความสำเร็จ ความสุขและธรรมชาติของความรักเองด้วย จากนั้นเกิดวิถีเลี้ยงดูที่ตั้งมั่นในปัจจุบัน พึ่งพาสัญชาตญาณและความเป็นศูนย์กลางภายใน การยอมจำนนนี้ก่อคุณภาพหัวใจของงานจิตจริงๆ คือความสามารถรับใช้ด้วยความไม่เห็นแก่ตัว พ่อแม่มักค้นพบความสามารถในการให้ที่ลึกขึ้น ดูแลเอาใจใส่ และอยู่เป็นเพื่อนอย่างยาวนาน เกินมาตรฐานการเลี้ยงดูทั่วไปมากนัก การรับใช้จึงไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่คือการภาวนา ที่บ่มเพาะความอดทนการตั้งมั่นและรักไร้เงื่อนไข จนเปลี่ยนแปลงผู้เป็นพ่อแม่ในระดับวิญญาณ การเติบโตยังพัฒนาปัญญารู้จำสิ่งสำคัญ แยกแยะว่าอะไรคือแก่นอะไรคือเปลือก พ่อแม่จำนวนมากเล่าว่าออทิสติกของลูก ลอกคราบมายาคติสังคม และความคาดหวังวัฒนธรรม จนเหลือเพียงสิ่งที่แท้จริงเท่านั้น คือการเชื่อมต่อแท้การยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข และคุณภาพศักดิ์สิทธิ์ของการอยู่เป็นนั่นเอง สิ่งที่เคยสำคัญอย่างฐานะความสำเร็จภายนอก หรือการยอมรับจากคนอื่นค่อยๆจืดจางไป เมื่อพ่อแม่ปรับเข้าหาคุณค่าลึกที่สัมพันธ์กับลูก ประเด็นสุดลึกคือการก้าวพ้นการยึดตัวตนคับแคบ หลายคนเล่าว่าตนค่อยๆวางอัตลักษณ์ส่วนตัว เพื่อจูนเข้าจังหวะและความต้องการของลูกอย่างเต็มที่ การพร่าเลือนเส้นแบ่งแม้ท้าทาย แต่เปิดช่องสู่ประสบการณ์เหนือปัญญาคิด เกิดช่วงเวลาแห่งความเป็นหนึ่งเดียวไร้คำพูด พ่อแม่ยังเยียวยาบาดแผลวัยเด็กของตนเอง เมื่อให้สิ่งที่ลูกต้องการอย่างที่ตนเคยขาด ความรักไร้เงื่อนไขที่ให้แก่ลูกกลับรักษาตัวเอง เส้นทางนี้จึงไม่ใช่ภาระแต่คือทางลัด แห่งวิวัฒน์จิตวิญญาณที่ทรงพลังยิ่งนัก ความเข้มข้นและความต้องการอยู่กับปัจจุบันเต็มเปี่ยม พาคนเดินทางเผชิญคำถามชีวิตพื้นฐานอย่างตรงไปตรงมา จึงเกิดสภาวะเหมาะสมต่อการแปรรูปภายในอย่างแท้จริง เหนือกว่าครอบครัวเดี่ยวเด็กเหล่านี้ ยังมีพันธกิจส่วนรวม จำนวนที่มากขึ้นของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่คือการตอบสนองร่วมของวิญญาณต่อความเร่งด่วน พวกเขามาเป็นทูตของวิถีการเป็นอยู่ชุดใหม่ ที่ท้าทายวัฒนธรรมซึ่งยึดวัตถุจัดและห่างธรรมชาติ และยกความรู้เชิงปัญญาเหนือการเห็นตรงจากใจ พันธกิจส่วนรวมทำงานหลายระดับพร้อมกัน หนึ่ง พวกเขาท้าทายนิยามคุณค่าและศักดิ์ศรี การมีอยู่ของพวกเขาบังคับให้เราขยายกรอบ พ้นจากเกณฑ์ความสามารถการผลิตและความสำเร็จ เพื่อยอมรับศักดิ์ศรีในทุกภาวะของจิตสำนึก พวกเขาตั้งคำถามคุณค่าที่ให้ทำเหนือเป็น ความสำเร็จเหนือการอยู่กับปัจจุบัน และความเหมือนเหนือความแท้ สอง พวกเขาเร่งปฏิรูประบบสถาบันต่างๆ การศึกษาการแพทย์และสวัสดิการสังคม ถูกปรับใหม่เพื่อรองรับวิธีรับรู้และเรียนรู้ที่หลากหลาย สิ่งที่เริ่มจากการปรับให้เด็กออทิสติก ท้ายที่สุดกลับเป็นคุณแก่ทุกคนในสังคม ทำให้ระบบมนุษย์อ่อนโยนตอบสนองและหลากหลายขึ้น สาม พวกเขาปลุกสังคมให้เลื่อนสู่จิตใจเป็นศูนย์กลาง ในโลกที่ถูกครอบด้วยเทคโนโลยี และการเชื่อมต่อเสมือน เด็กออทิสติกมักต้องการการเชื่อมโยงจากหัวใจสู่หัวใจ ให้ทุกคนวางหน้ากาก และเข้าหากันด้วยความแท้จริง การเปลี่ยนผ่านส่วนรวมยังขยายความหมายความหลากหลาย ไม่ทำให้ความแตกต่างกลายเป็นสิ่งน่าสงสารอีกต่อไป แต่ยอมรับความหลากหลายทางประสาท ว่าเป็นธรรมชาติ คือสเปกตรัมของจิตที่ออกแบบให้ครอบคลุมหลายวิธีรับรู้ นี่คือการเยียวยาความแคบของนิยามปกติของมนุษย์ จากมุมจิตวิญญาณพวกเขาถือความถี่เฉพาะอันจำเป็น ต่อการเปลี่ยนผ่านของโลกในห้วงเวลานี้ หลายคำสอนบอกว่ายุคนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากจิตแห่งความแยกสู่จิตแห่งเอกภาพ เด็กออทิสติกที่มีพรมแดนรับรู้ต่างไป มีวิธีรับรู้เอกเทศและความแท้ที่ไม่ปรุงแต่ง ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเปลี่ยนผ่านนี้ ตามนิมิตของเอกาวิญญาณมักมาเป็นกลุ่ม พวกเขาแบกพันธกิจร่วมทอดยาวหลายชั่วคน กลุ่มวิญญาณที่เกิดมาพร้อมออทิสติกในยุคนี้ อาจมีเป้าหมายร่วมเพื่อรักษาประตูสู่มิติวิญญาณ ที่มนุษย์ยุคเทคโนโลยีกำลังหลงลืมวันละน้อย และคุ้มครองวิธีการรับรู้ตรงที่จำเป็นต่อวิวัฒน์ การบูรณาการเด็กเหล่านี้สู่ประสบการณ์ร่วม การรองรับความต้องการการยอมรับของขวัญของพวกเขา และการออกแบบระบบให้เข้ากับวิถีของพวกเขา คือการปฏิบัติธรรมระดับสังคมอย่างแท้จริง ทุกการปรับทุกมุมมองที่ขยับและทุกระบบที่ออกแบบใหม่ ล้วนพาโลกไปสู่ความมีสติเมตตาและสอดคล้อง เมื่อโอบรับทั้งเส้นทางของพ่อแม่และพันธกิจส่วนรวม เราจะเห็นว่าความท้าทายที่ดูหนักในสายตาแคบ แท้จริงเปิดเผยตัวเป็นพระกรุณาในมุมจิตวิญญาณ พวกเขามาไม่ใช่ในฐานะภาระของครอบครัว แต่เป็นตัวเร่งการแปรรูปส่วนตัวและส่วนรวม พามนุษย์ไปสู่วิถีที่แท้เมตตาและสอดคล้องยิ่งขึ้น หากคุณสัมผัสการสั่นพ้องกับคำสอนเหล่านี้ เกี่ยวกับพันธกิจลี้ลับของวิญญาณออทิสติก และหากมุมมองนี้เปิดโลกให้คุณเข้าใจใหม่ ขอชวนกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางค้นพบต่อไป การติดตามของคุณช่วยให้เราส่งต่อปัญญานี้ แก่ผู้แสวงหาความเข้าใจลึกซึ้งเช่นกัน แบ่งปันประสบการณ์คำถามหรือข้อใคร่ครวญของคุณ ในช่องคอมเมนต์เพื่อร่วมสร้างชุมชนปัญญาร่วมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ผู้ดูแลหรือผู้แสวงหา บนเส้นทางสำรวจมิติทางจิตวิญญาณของมนุษย์ เสียงของคุณช่วยหล่อเลี้ยงความเข้าใจส่วนรวม จงระลึกไว้ว่าความตระหนักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เชิญร่วมสมัครและก้าวไปบนหนทางการค้นรู้ ของจิตวิญญาณที่งอกงามไปด้วยกันเสมอ